ครับ ยินดีทุกท่านเข้าสู่วิดีโอ record ของ khmer เล่าครับ เรื่องราวในวันนี้ผมก็ได้ยินได้ฟังจากป้าศรีนวลมาครับ คือผมได้รู้จักกับป้าแกโดยบังเอิญ ในเมื่อสมัยก่อนนะครับ บ้านผมเปิดร้านขายของชำครับ ป้าแกก็มาทำงานเป็นแม่บ้านในบริษัท ก็รับเหมาก่อสร้างแห่งหนึ่งข้างๆบ้านผมครับ ช่วงเย็นๆหลังเลิกงานแกก็จะมักจะมาซื้อของใช้เป็นประจำ แล้วเวลาว่างๆผมก็จะไปนั่งคุยกับแกบ่อยๆ เลยได้ยินเรื่องราวบางอย่างที่ฟังแล้วดูน่าขนลุกครับ มีวันนั้นผมนั่งกินข้าวอยู่หน้าบ้าน ผมก็เหลือบไปเห็นแกนั่งอยู่คนเดียว ผมเลยไปทักไปถามเรื่องราวครอบครัวของแก เพราะว่าตั้งแต่ที่ผมเห็นแกมาแกทำงาน แกก็ไม่เห็นมีผัวหรือว่าลูกหลานของแกมาเยี่ยมแกเลย แกยิ้มแบบเศร้าๆ แล้วเล่าเรื่องราวทั้งหมดให้ผมฟังครับ แต่ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ผมก็ต้องขออภัยจริงๆครับกับการบรรยายที่ไม่ค่อยเพราะ และก็ขอทุกท่านช่วยกดไลค์กดติดตามช่องด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปแบบนี้ต่อๆไปครับผม ป้าแกบอกว่าแกมีลูกอยู่2คน แต่ว่าแต่ละคนก็แยกย้ายมีครอบครัวกันไปทำงานต่างจังหวัด หรือว่าอยู่ในเมืองกันหมดแล้ว แล้วก็ไม่ค่อยได้มาหาแกเลย อาจเพราะว่าโกรธเคืองกับแกในตอนตั้งแต่สมัยพ่อเขายังมีชีวิตอยู่ แกเล่าว่าลูกพยายามให้แกหลีกเลี่ยงถอยห่างจากพ่อ เพราะว่าพ่อเขาเหมือนจะเป็นคนที่บ้าคลั่ง ชอบเล่นของไสยศาสตร์มากในช่วงสมัยนั้น คือว่าผัวของป้าศรีนวลเนี่ยชื่อว่าตะขุนครับ ตะขุนนี่แกเป็นสัปเหร่อเก่าอยู่วัดแห่งหนึ่งแถวแถวชานเมืองของภาคอีสานนี่แหละครับ แกเป็นคนที่ไม่ค่อยพูด แต่สายตาดูคม เหมือนคนที่คิดอะไรแบบลึกๆตลอดเวลาครับ สมัยหนุ่มๆ แกก็ทำงานเผาศพขนศพแบบเก็บศพ ไม่มีใครทำได้ดีเหมือนแกครับ แต่ในสิ่งที่ชาวบ้านสมัยนั้นเขาวาดผวาก็คือตะขุนแกเริ่มแบบหมกมุ่นกับเรื่องเล่นของขลังต่างๆ ที่แกเอามาจากศพ คือในสมัยก่อนนะครับ ความเชื่อ สิ่งของต่างๆ อย่างเช่นพวกเหรียญปากผี คือการเอาเหรียญที่ใส่ไว้ในปากศพตอนเผาหรือว่าตอนฝัง เขาแบบเพื่อนำก็เชื่อว่าเพื่อเป็นการนำส่งวิญญาณ ไปสู่ภพอีกภพหนึ่ง แต่ว่าบางคนก็เชื่อว่าการที่เอาเหรียญพวกนี้มาทำเป็นของขลัง ก็จะมีแบบฤทธิ์ แรงมาก มันสามารถคุ้มครองผู้ครอบครองจากผู้ผีปีศาจและศัตรูต่างๆได้ดี ตาขุนแกเริ่มเก็บเหรียญพวกเหล่านั้นตั้งแต่สมัยแกเป็นหนุ่ม แกเริ่มเก็บจากศพแบบศพไร้ญาติ ศพไม่มีคนเผา ศพ เน่าๆ ไม่มีใครกล้าแตะ แต่ว่าตาขุนแกจะเป็นคนที่ลงมือทำแบบแทบจะทุกอย่าง และตอนแต่งศพหรือว่าเตรียมศพเผา ถ้าแกเห็นพวกเหรียญในปากศพหรือว่าเหรียญทองเก่าๆใกล้ศพ แกก็จะเก็บไว้กับตัว ที่แรกแกก็เก็บไว้เงียบๆนะครับ แต่พอนานเข้า แกก็เก็บแบบไม่นาน แกก็เริ่มเอาเหรียญพวกนั้นมาแขวนไว้ที่เอว มาผูกไว้กับเชือกด้ายแดง ห้อยคอสะพายเอวบ้าง เหมือนจะแบบไว้ป้องกันอะไรบางอย่างครับ หลังจากนั้นไม่นานครับ มีคนเล่าว่าตาขุนแกเริ่มแบบร่ำรวยผิดหูผิดตา แกแบบมีเงินซื้อควาย ซื้อวัว ซื้อที่ดินครับ ถามแกแกก็บอกว่าอ้างมาจากได้โชค ถูกหวยบ้าง แต่คนในหมู่บ้านเขาเริ่มรู้ว่า แกเอาเหรียญจากศพไปทำของ หนักเข้า ไม่ใช่แค่เหรียญในปากศพอย่างเดียวครับ บางครั้งศพที่มีแบบ ของมีค่าติดตัว เช่นพวกแหวน เงินทอง หรือว่าเครื่องรางเก่าๆ ตาขุนก็เอามาด้วย ทั้งๆที่รู้ว่าของคนนั้นเป็นของของคนตาย หรือของที่ลูกหลานเขาใส่ไว้กับศพ ไว้ในแบบไปใช้ในชาติหน้าอะไรประมาณนี้ครับ เมื่ออยู่หนึ่งเคสครับ มีเป็น ผู้หญิง วัยรุ่นคนหนึ่งที่ผูกคอตาย ด้วยความผิดหวังจากความรัก ญาติเขาก็เอาสร้อยคอแบบเล็กๆ เส้นหนึ่งใส่ไว้เป็นครั้งสุดท้าย แต่อยู่ๆแบบสร้อยคอเส้นนั้นก็หายไปครับ ชาวบ้านในละแวกนั้นเขารู้ดีครับ เพราะว่าตาขุนก็เป็นสัปเหร่อแกเป็นคนดูแลศพครั้งสุดท้าย หลังจากนั้นไม่นานครับตาขุนแกเริ่มแบบไม่เหมือนเดิมอ่ะแกเริ่มแบบนอนไม่ค่อยนอนน้อย นอนผวากลางคืนบางครั้งแกก็สะดุ้งร้องในความมืด แกบอกว่า แกบอกกับป้าศรีนวลว่า พวกมันตามกูมา มันไม่ได้ไปไกลเลย มันอยู่ตรงปลายเตียงนี่แหละ เด็กคนนั้นร้อง มีเด็กผู้หญิงคนนั้นมาร้องไห้ และถามหาสร้อยคอของเขาของมัน นี่คือเป็นเสียงที่ ป้าศรีนวลบอกว่าตาขุนเล่าบอกให้แกฟัง บางคืนป้าศรีนวลแกตื่นขึ้นมากลางดึก แกก็ได้ยินเสียงตาขุน นั่งคุยคนเดียว เหมือนจะพยายามอธิบายอะไรบางอย่าง หรือว่าขอร้องกับความมืด ลักษณะแบบว่า พูดว่า อย่ามาทำกูเลย กูขอคืนให้ก็ได้ กูเอาของคืนให้ก็ได้ ประมาณนี้ครับ แล้ว ต่อมาไม่กี่เดือนต่อมาครับ จากวันนั้นตาขุนก็เริ่มป่วย เริ่มแบบปวดขาปวดแข้งปวดหลัง ร่างกายเริ่มไม่มีแรง กินข้าวไม่ได้ อาเจียนบ้าง ไปหาหมอ หมอก็บอกว่าไม่เป็นอะไร จนมาวันหนึ่ง แกล้มลงกับพื้นกลางบ้านครับ ลงแบบชักตาค้าง พูดไม่ค่อยออก ไปหาหมอ หมอบอกว่าเส้นเลือดในสมองตีบ จนกลายเป็นแบบคนอัมพฤกษ์อัมพาต ครึ่งตัว ใช้ชีวิตเหมือนคนตายทั้งเป็นครับ จากนั้นชีวิตของตาขุนก็เริ่มแบบ เหลือเพียงแค่การนอนนิ่งอยู่บนเตียงอ่ะ ไม่สามารถพูดได้ ขยับได้แค่มือข้างหนึ่ง กับเสียง กลางเบาๆว่าเจ็บปวด มีคืนหนึ่งครับ ฟ้าร้องฝนตกหนักครับ ป้าศรีนวลแกตื่นมากลางดึก แกเห็นมีเงาแบบคนหลายๆคนเดินวนเวียนในบ้าน รอบบ้านครับ เสียงลากโซ่บ้าง เสียงสวดแผ่วๆเบาๆ ดังแบบก้องไปทั่ว แต่พอแกเปิดประตูห้องนอนไปครับ เห็นตะขุนนอนน้ำลายไหลเต็มปาก ตาเบิกโพลง เหมือนกำลังคนแบบ เหมือนกำลังมองอะไรบางอย่างอยู่ข้างเตียง แล้วเสียงผู้หญิงก็กระซิบบอกเบาๆว่า ของฉันคืนด้วย แล้วป้าแกก็สะดุ้งตื่น เช้ามา ก็ได้รู้ว่าตะขุนเสียชีวิตแล้ว แกจากไปอย่างทรมาน ไม่มีใครเผา ไม่มีญาติมาร่วมงาน ไม่ร่วมงานลูกๆ ไม่มาแม้แต่มากราบศพ หลังจากตะขุนตายไปครับ บ้านก็ยังมีเสียงแปลกๆ อยู่แทบจะทุกคืนครับ เสียงลากเท้าบ้าง เสียงกระซิบ เสียงเหรียญตกบ้าง ป้าแกเล่าว่า ต้องย้ายบ้านหนีมาอยู่เพิงพัก คนงานในบริษัทนี่แหละ ไม่งั้นอยู่ไม่ได้ ลูกๆไม่กลับมาเยี่ยมป้าแกเลย แม้แต่ครั้งเดียว บอกว่าไม่อยากยุ่งเกี่ยวกับของบาปพวกนั้น แล้วก็ก่อน ก่อนจบคลิปครับป้าสตูนแกฝากบอกว่า ของขลังจากศพมันไม่ใช่สิ่งที่ใครอยากควรจะไปยุ่ง ของแบบนั้นมันมีของอยู่ของมัน มันต้องมี คนชดใช้ ผมฟังแล้วก็รู้สึกหดหู่และก็ขนลุกครับ เรื่องของตะขุนมันไม่ใช่แค่เรื่องของไสยศาสตร์หรือของขลัง แต่มันคือการเป็นเรื่องของกรรมที่ไม่มีใครหลีกพ้นได้ แต่เพื่อนๆเชื่อไหมครับว่าเรื่องพวกนี้เป็นแบบไหน ก็สามารถคอมเมนต์ได้ครับ แล้วก็ต้องขอขอบคุณ กับการรับชมมาถึงจุดนี้ แล้วก็ต้องขออภัยกับการ บรรยายที่ไม่ค่อยเก่งครับ ผมจะพยายามปรับปรุงต่อไปครับ แล้วเจอกันใหม่ สวัสดีครับ